สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วันพุธที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ไม้อยู่ไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ งานจัดส่งส่งให้ทั้งกระถางนะ แล้วก็มีป้ายเขียนชื่อบอนติดไปให้ทุกต้นนะคะ สนใจต้นไหนโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 ทุกวันนี้ไม้ราคาหลักสิบหน่อยๆหลักร้อยนิดๆเท่านั้นจ้ะ สะสมเก็บเอาไว้ดูเล่นได้ เลี้ยงดูเล่นได้ทุกต้นทุกชนิดทุกสายพันธุ์เลย เก็บให้ครบหลากหลายสีสันนะคะ เวลาเขาอยู่ด้วยกันมันดูสวย แต่ละต้น มีความโดดเด่นเฉพาะตัว อยู่ด้วยกันยังไงก็ไม่มีการข่มกันนะ อยู่ยังไงก็โดดเด่น อย่างพวกกลุ่มนี้อยู่ด้วยกัน ยังไงมันก็มีความโดดเด่นในตัวเองอะนะคะ ดูรวมๆกันแล้วมันดูสวยงามดูเพลิดเพลินดีนะคะ ค่าส่งนะคะ 1 ต้น 2 ต้นค่าส่ง 50 บาท รับ 3 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรี รับปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้น ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้นะคะ ส่งด่วนๆแบบ EMS ให้เลย จัดส่งวันนี้วันพุธของถึงลูกค้าประมาณวันพฤหัสหรือศุกร์โดยประมาณนะคะ สนใจต้นไหนจดชื่อบอนสีนะคะ ที่ต้องการนะ โทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะแม่ค้าใช้ 1 เบอร์ถ้วน เบอร์เดียวถ้วน มาดูบอนสีกันดีกว่าคลิปนี้มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีปีชวด สวยมากนะคะ เศรษฐีปีชวดนะคะ เอาไป 100 บาท 100 บาทด่างฮับฮาบสวยๆเลยนะคะ เศรษฐีปีชวด ฟอร์มสวยหน้าสวยมากนะ 100 บาทมี 2 กระถาง ด้านหลังตรงนี้เป็นชายชลนะคะ ชายชลป้ายแดงมาแล้วสวยๆเลย ชายชลเอาไป 79 นะคะ 79 บาทมี 2 กระถาง อันนี้เป็นทศกัณฐ์นะคะ นี่ใบใหม่ก็เปิดมาเริ่มกัดลายกัดสีสันมากขึ้นนะคะ ทศกัณฐ์เป็นไม้กัดสี จะกัดสีใบสวยโตเต็มวัยตอนใบแก่ตอนเริ่มลงหัว สีจะมาเต็มแม็กเลยแล้วสวยมาก ความมหัศจรรย์เสน่ห์ของใบบอนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 บาทนะคะ มี 1 ต้น เฮงเฮงเฮงค่ะ บอนใบกลมป้ายๆแบบนี้เลยนะคะ ชื่อดีเป็นมงคลเฮงเฮงนะคะ เอาไปต้นละ 99 บาทนะคะ เฮงเฮงเฮงนะ 99 บาท ต้นใหญ่นะ ไปอัพขึ้น 8 ขึ้น 9 ยังล้นฟอร์มเลย ถัดมาตรงนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆ ขออยู่ที่ 89 บาทนะคะ เจ้าสาวมี 2 ต้น ป้ายสวยป้ายเข้มชั้นฟอร์มดีด้วยนะคะ มี 2 ต้น ด้านหลังอันนี้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ มีหน่อแล้วทั้งคู่ มีหน่อทั้งคู่นะคะ หน่อก็กัดสีมาละนะคะ นี่หน่อก็กัดสีมาละ มีหน่อแล้วทั้งคู่อันนี้ไม่รวมต้นเล็กต้นน้อยนะ ให้ไปที่250นะคะ250 บาทหนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ มี2กระถาง ด้านหลังตรงนี้เป็นธาตุบางแก้ว หน้าตรงปกนะ original หน้าไม่ซีด หน้าอมชมพูสุขภาพดีแบบนี้เลยธาตุบางแก้วนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้ขออยู่ที่85 บาทเท่านั้นนะคะ มี2ต้น CF ครบ3ต้นขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ อยากได้1ต้นแม่ค้าก็ส่ง1ต้น2ต้นมีค่าส่ง50 บาทเท่านั้น รับครบ3ต้นส่งให้ฟรีนะคะ สะดวกรับปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มแค่20 บาทต่อบ้านนะคะ ราคาหลัก10หน่อยๆหลักร้อยนิดๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้างานจัดส่งให้ทั้งกระถางด้วยนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าเหนือดวงนะคะ ป้ายแดงสวยๆ นี่หลอดใหม่ก็แดงนะคะ หน้าสวยหน้าชัดเจนเลย เอาไป120 บาทนะคะ เหนือดวงนะ ด้านหลังตรงนี้เป็นพญาขอม พญาขอมดำนะคะเอาไป79 บาทพญาขอมดำยิ่งโตยิ่งดำยิ่งสวยยิ่งดุแล้วไม่ค่อยมีจำนวนและไม่ค่อยมีใครทำแล้วพวกไม้เก่าๆเขาก็จะแห่แหนไปทำกันแต่ไม้ใหม่ๆนะคะ เพราะว่าได้ราคา นะไม้เก่าๆราคาไม่ค่อยได้ราคาถูกถูกก็จะไม่ค่อยทำนะคะ เก็บสะสมเอาไว้ลูกค้าพญาขอมนะคะ มีแค่2ต้นก็น่าจะหมดรุ่นนี้แล้วเหมือนกันนะจ๊ะถัดมาด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหนุมานสืบมะคานะมี2ต้นหน้าสวยหน้าสวยเลยหนุมานสืบเอาไป89แล้วกัน มีแค่2ต้นนะคะ ไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้นะจ๊ะต้นใหญ่เลย ถัดมาตรงนี้มีชื่อว่าพลอยพัตตา พลอยพัตตานะคะ ฟอร์มสวยๆเลยต้นสวยอันนี้เอาไป100 บาทพลอยพัตตานะคะ100 บาท แล้วก็อันนี้มาเป็นกาคาบพริก ป้ายสวยนะคะ นั้นใบใหม่เปิดมาป้ายสวยป้ายลึกเลย กาคาบพริกก็ขอที่100 บาทนะคะ เกสรภูมิรินจ้ามี2ต้น100 บาทเช่นเดียวกันใครชอบไม้เหลืองๆป้ายๆแบบนี้เลยมี2ต้นนะคะ ถัดมาตรงนี้ชื่อว่าผีเสื้อสมุทรนี่เริ่มกัดลายมาบ้างแล้ว ผีเสื้อสมุทรเอาไป89 บาทนะคะ มี1ต้น ต้นเดียวท้วนเลยไม่มีแล้วด้วย อันนี้เป็นสีกาญจนานะคะ มีหน่อ เนี่ยไอ้ต้นเล็ก2ใบนั้นเป็นหน่อนะคะ มีหน่อแทงขึ้นมาแล้ว สีกาญจนาตัวนี้เป็นเจน1นะ เริ่มกัดลายขึ้นมาแบบนี้ สีกาญจนาต้นนี้เอาไป99แล้วกัน99 บาท มีต้นเดียวนะคะ ดาราประกายแสง หน้าสวยฟอร์มสวยใบหนาก้านแข็งแรง ดาราประกายแสงกระถางนี้เอาไป90 บาทนะ มีต้นเดียวนะคะ ถัดมาข้างๆกันตรงนี้เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณขอที่90 บาทเช่นเดียวกัน หน้าสวยเลยนะคะ ใบออกทรงใบหอกป้ายๆดุๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นอสงไขยนะคะ อสงไขยต้นนี้ขอ 85 บาทมี2กระถางนะหน้าคมเข้มหน้าคมเข้มหน้าชัดแบบนี้เลยนะคะ85 บาทอสงไขยแล้วก็สุดท้าย2ต้นนี้จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟนะคะปู่ฤาษีตาไฟฟอร์มนี้เอาไป80 บาทมี2ต้น นะคะ80 บาทปู่ฤาษีตาไฟนะจ๊ะเรียบร้อยสำหรับวันนี้จะมีไม้ประมาณนี้นะคะถูกใจต้นไหนยังไงลองจดชื่อบอนสีนะคะโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 นะคะนิสาพรบอนสียินดีให้บริการนะคะจัดส่งให้วันนี้งานส่งก็ส่งให้ทั้งกระถางนะคะมีป้ายเขียนชื่อบอนด้วยปากกากันน้ำติดไปให้ด้วยในทุกๆต้นนะคะแพ็คให้อย่างดี save ต้นไม้ให้อย่างดีแน่นอนปลอดภัยหายห่วงเชื่อใจกันได้เลยนะคะแม่ค้ามาตรฐานคงมาตรฐานไม่ว่าจะไม้ราคาเมื่อก่อนนะคะหลักพัน หลักพันหลักหมื่นจนเหลือราคาแค่หลักสิบหลักร้อยแม่ค้าก็ยังแพ็คให้มาตรฐานเดิมนะคะ save ต้นไม้ให้อย่างดีถูกต้นจ้าค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยมีความสุขนะคะสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสนใจต้นไหนสอบถามทักเข้ามาได้เลยแคปรูปหน้าจอหรือเขียนชื่อบอนโทรสั่งซื้อกับแม่ค้าก็ได้นะคะได้หมดทุกช่องทางทักไลน์ได้ใครมี Facebook ของแม่ค้าก็ทักทาง inbox ก็ได้นะคะได้หมดทุกช่องทางแต่ถ้าใครไม่ได้เล่นโซเชียลนะคะก็ยกหูโทรศัพท์โทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้นะคะ 0805194988 จ้ะไลน์ก็ add เบอร์นี้นะคะ 0805194988 เบอร์เดียวถ้วนนะคะจ้ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า